สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพามาชมพระของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะครับ สำหรับพระที่เราจะพามาชมกันในวันนี้ก็จะเป็นรุ่น ฉลองอายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยหกปีนะครับ ซึ่งผมได้ทำการจองมาห้ารุ่นนะครับ ก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อ่ะมาครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นเนื้ออะไรครับ อื้อหือ เนื้อจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์เพียวๆเลขโค้ด แปดสิบสองนะครับ ก็จะเป็นทรงเสมานะครับ สวยนะครับ ข้างๆองค์หลวงพ่อก็จะเป็นไก่ นี่ครับ เราไปดู องค์ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ มา ชุบ โหแดงแป๊ะขนาดนี้ ผิวแบบนี้ ทองแดงผิวไฟนะครับ สวยๆเลยครับ คมๆแบบนี้เลยครับ เนี่ยใกล้ หลวงพ่ออิ่มปัญญาวุโธครับ ดูเลขโค้ดดีกว่าครับ เก้าสิบสองครับ ด้านหลังจะเป็นพัดยศแบบนี้เลยนะครับ โอ้ยผิว สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์สุดท้ายกันครับ จะได้เนื้ออะไร มาครับ ปุ๊บ ก็ไหล่ทองครับ โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยครับ โอ้โหจมูกโด่งปี๊ดเลยครับ ดูเลขโค้ดนี่ฝ่าครับ สิบเจ็ดครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ไหล่ทองครับ สวยๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ